ขออนุญาตสวดต่อเลยนะคะ บทสรรเสริญพระพุทธคุณค่ะ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงนะคะ เป็นบทสรรเสริญชัยชนะอันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้าที่มีเหนืออริพานชนแปดครั้ง มีชนะพญามาร ชนะยักษ์ที่เหี้ยมหาญ ชนะช้างตกมันเป็นต้น ผู้ใดหมั่นสวดภาวนาทุกวันมีอานุภาพให้มีชัยชนะเหนืออุปสรรคและเพศภัยทั้งปวง อยู่ที่ใดมีแต่ความสุขสวัสดีมีชัย พาหุงสหัสมาพินิมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสะเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชิตตสัพพรติง โคลัมปนาลวักกะมะขมะทัทยักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะขัดขะมหิมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคพินิยะ จินจายทุทาวจนัง ชนะกายะมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะ สุทัฏฐหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคทายโยวาจโนทินะทิเนสระเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิ จุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย สาธุอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยค่ะ เดี๋ยวบทต่อไปเป็นอีกคลิปนะคะ